ครับนี่ก็เป็นนักเรียนนะครับที่มาร่วมทริปกับเราในวันนี้นะครับโดยมีท่านพระอาจารย์พระมหาพุทธินันท์นะครับเนี่ยท่านได้โอ้เป็นหัวหน้าทริปในครั้งนี้เลยนะครับเนี่ย
ครับอันนี้คือปางอะไรนะครับ
ไหน
เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็น
ปางห้ามญาติใช่ไหม
ปาง ถ้าถ้าจำไม่ผิดเป็นน่าจะเป็นพุทธลีลาครับ อันนี้เป็นนามพุทธลีลา
อืม พุทธลีลา
ครับผม
อันนี้คือนะครับอันนี้ก็เรียกว่าปางพุทธลีลาส่วนตรงนู้นครับปาง อะไรครับนี่
ปางนาคปรกครับ
ปางนาคปกนะครับอันนี้คือปางพุทธลีลานั่นคือปางนาคปก
ครับผม ปางนาคปรกนี่คือสำหรับคนเกิดวันเสาร์ครับ
ครับส่วนทางนี้นะครับส่วนทางนี้ก็เรียกว่าปางตายนะครับ
ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีไม่มีมี
ครับมาดูปางอีกปางหนึ่งซึ่งเราได้เดินดูปางหลายๆแบบหลายๆอย่างมาดูปางตรงนี้นะน่าจะเป็นปางลีลานะครับ กว่าจะขึ้นรถบัสได้ครับ
วันนี้เรามาอยู่บนอาคาร ศาลาแก้วกู่นะครับตรงนี้ก็ บริเวณชั้นสองของอาคารนะครับจะเป็น กลองหมากแข้งนะครับกลองหมากแข้งก็เป็นกลองที่ทางทาง ทางจังหวัดหนองคายนะครับ กลองนี้ก็ มีความโบราณโบราณนะครับเต็มไปด้วยสัตราวุธนะครับส่วนใครที่มาศาลาแก้วกู่แล้วอยากจะชม พระไอ้ตรงหีบศพหีบบรรจุศพนะครับของ ผู้ริเริ่มนะครับในศาลาแก้วกู่ก็ต้องขึ้นไปที่อาคารชั้นสามนะครับของศาลาแก้วกู่นะครับจะมี หีบโลงบรรจุศพนะครับของผู้ริเริ่มนะครับต้องขึ้นไปที่ศาลาชั้นสามนะครับส่วนชั้นสองนี่ก็จะมีแค่ กลองหมากแข้งตรงนี้นะครับพร้อมวัตถุโบราณนะครับวัตถุโบราณที่ ได้สร้างขึ้นนะครับตรงที่ พุทธสถานแก้วกู่ตรงนี้นะครับ ก็มีเทวาลัยหลายปางนะครับสวย นะครับสวยแต่ละปางก็มีที่มาที่ไปทั้งนั้นนะครับ นะตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปต่อนะ
นี่ก็จะเป็นพระยสงฆ์ตามต่างๆที่เรารู้จักซึ่งเป็นพระยสงฆ์ของสยามประเทศก็มีหลายอ่าก็มีหลาย หลายหลายรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นพระครูปัญญาวิสุทธิ์ ส่วนคนนี้ไม่ใช่พระครู ก็จะมีพระอาจารย์บุญมาคัมภีรธรรมโมนะครับพระอาจารย์สังทองสิงห์ทองธรรมวโร พระอาจารย์อ่อนสา พระโพธิธรรมาจารย์เถระ พระครูทิติธรรมยาน พระราชมุนีสามีรามคุณ ปรมาจารย์นะครับ และหลวงปู่แหวนที่เรารู้จักนะครับ หลวงแหวน พระอาจารย์บุญมาทิตะเพโมนะครับและอีกรูปหนึ่งที่เรารู้จักคือ หลวงปู่มั่นนะครับภูริปัญโยนะครับ
ผมว่าแล้วท่านต้องท่านทำอย่างนี้ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว ก็เดินก่อนมาเดินก่อนผม
ขนาด ขนาดผมยังถอยหลังได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวไปไปเรื่อยๆมา
อู้เย็น โอ้ย
ไอ้โอมมึง
อะไรครับ
อย่าเพิ่งมาว่ะ
เอาไม่ใช่ไปเลยครับ
ยังไปไม่ได้
มันยังมันยังเหลืออีกนะเยอะนะครับ
เอ้ย อะ
มันเยอะอ้อมนี่เลย
ตายแล้วอาจารย์
นะครับ
อาจารย์ไม่ต้องไปกลัวค่ะ
เฮ้ย
ต้องสู้ถึงจะชนะ
สู้ครับ
สู้ค่ะ
ระวัง
หนูเป็นกำลังใจให้
โอ้
ระวัง
มือเชอ
ค่ะใจตัวเองได้
ระวังหักนะครับหลายกิโลนะ
มือเชอ
อุ้ย
มือเชอมือเชอยันมายันมามือเชอ มือเชอ ยันมามือเชอ ยันมามือเชอ ไม่ไม่เชอไอ้ไม่เชอไม่ใช่จ้าหรอกไง คนไหนมือมือเถอมือเถอ
บอ
มือเฉยมือเฉยใจเราไหนมือเฉยใจเรา
อ่าตรงนี้จะเป็นหลุมนะ
มือเฉยใจเราเนี่ย
ตรงนี้เป็นหลุมระวังขโมยขึ้นมาเห็น
เอ้ย เอ้ยไม่ได้ว่า
อ้าว มันดับเลย
มันไม่ได้รับมัน
มือไหนมือไหนมือเถอมือเถอมือเถอผมนี่เธอตัวเรียบร้อยกับหมาหนอ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพระอาจารย์เร็ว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 
เดี๋ยว
นี่แหละไฮไลท์ อยู่ตรงนี้กับพระอาจารย์
ให้พระเจ้า
เอออย่าอย่า ไอ้อย่าทักว่าเอา
โอ้นี่
โอ้จันมหาก็ เย่ อย่าอย่า อย่า
มาพระอาจารย์มา
เจง เจง
แดง
อากูไม่อยากเชียร์เจงนึกคนไทยเนาะ
อาจารย์มาเร็ว
เดี๋ยวก่อนโยมโยมอย่าเพิ่งมาโยมโยมอย่าเพิ่งมาเออ my god โอ้ my god ว้า
ครับตอนนี้เราจะทำการลงจากภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยให้เด็กเป็นผู้นำทางนะครับเด็กนะครับ
อ้าโอ้
ลงไปเลยไม่ต้องกลัว
โอ้ โอ้ยนี่นะเนี่ยโอ้ย
ลง ฮะ เหยียบตีน
อ๋อครับโอ้ครับ
นึกว่ากลัว
อยู่ที่
ใครคนไหนแฟนมา
บายสีนะครับประกอบกับพวงมาลัยดอกไม้นะครับท่านอย่านำของ
อ๋อไม่
ไม้นะครับให้ท่านรับเครื่องกราบไหว้ตัวนี้ประกอบเข้าไปก่อนเพื่อเป็นการนะครับบอกกล่าวพ่อปู่พ่อย่านะครับให้สู่หาสู่พิธีตามของที่ประเพณีที่เคยทำมานะครับต้องขอกราบเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาแล้วได้ทราบในช่วงกราบไหว้ขอพรต่างๆนะครับ
เขารำแก้บน
ตอนนี้รังสรรค์จะมาบวงสรวงนะครับ มาบวงสรวงหรือมาขูดเลขไม่รู้ ดูแล้วน่าจะมา <laughs> มาทาแป้งแน่นอน
เป็นวรครุณา
รังสรรค์บอกว่าน่าจะ สามหกแน่นอน ที่ว่าเป็นพญานาคที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงหัวพญานาคเลยนะครับ
หัวอยู่พุทหาง
อ๋อหางหางพญานาคในหัวในหาง
นู่นหัว
อ๋อ อ๋ออยู่บนหัวรังสรรค์ก็มีนะครับ
อันนั้นงู งูเก่าปะ ประสัน
เยอะมากนะครับ นี่ครับ เรียกว่าตอนนี้เข้าสู่พิภพพญานาคนะครับ ตำนานนาคีนะครับตอนนี้เป็นเกาะต้น เอ่อ เกาะ เกาะแน่นๆนะน้องนะ ตอนนี้มาที่เกาะแล้วนะครับ เกาะแน่นๆนะน้องนะ คนจะเยอะหน่อย เดินไปเดินไป อืม